พี่น้อง ได้อีกดอกแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวาน ป๊าด พี่น้อง งามบ่พี่น้อง <laughs> ออนซอนบ่จ้า
มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า เบิ่งบรรยากาศบ้านป้ายุ เทิงครึ้มเทิงฝนตกจ้าพี่น้อง สองฝั่งทางนี่ก็จะมีฟาร์มวัว ฟาร์มม้า แล้วก็ร้านอาหารเนาะจ้า นี่หม่องนี้จ้าพี่น้อง ชมบรรยากาศอันฤดูใบไม้ร่วงสองฝั่งทางจ้า สองฝั่งทางนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดละจ้าพี่น้อง อันฤดูใบไม้ร่วงเห็นไหมจ้าพี่น้อง จะงามงามดีจ้าพี่น้อง อยู่ทางยุโรปเนาะจ้า ป้ายุก็คิดว่าแทบทุกประเทศนั่นละจ้า ใบไม้อันสีเหลืองสวย ถ้าแดดออกนี่แฮงงามคักเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ ลุ้นไปนำกันจ้า มื้อนี้ว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะจ้า อันป่าทางนี้บ่ได้มาอันเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วเด้จ้า ป่าที่สิเข้าไปมื้อนี้เนาะจ้า นี่ฮอดแล้วจ้า บัดนี้ ไปลุยกันเลยจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซี สุผู้สุคน มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเก็บเห็ดนำกัน เจอแล้วจ้า ดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง ขาอวบๆ จ้า ผึ้งหวาน ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังแน่จ้า เดินมาเจอเห็ดกออีกแล้วจ้าพี่น้อง จ้า มาเด้อพี่น้องเอฟซี เก็บเห็ดนำกัน เห็ดกอ เห็ดกอถืกน้ำฝน มื้อเช้านี่ฝนก็ตกอีกแล้วจ้าพี่น้อง ฝนหยุดตกก็เลยพากันฟ้าวออกมา มาเก็บเห็ดจ้า
มาป่านี่ก็บ่ค่อยมีเห็ดปานใดดอกค่ะพี่น้อง เดินเข้ามาไกลแล้วเด้จ้า กว่าสิมาถึงพี้เนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ได้รีวิวให้พี่น้องเอฟซีชมอัน ตั้งแต่อันตอนเข้ามาเนาะจ้า เข้ามาอันลึกแหมพี่น้อง จั่งพ้อเห็ดเนาะจ้า อันนี้จะเป็นเห็ดลมจ้า นี่เห็ดลมป้ายุบ่เคยเก็บ ป้ายุก็สิบ่เก็บหรอกค่ะพี่น้อง ก็เอาไว้เนาะจ้า
เดี๋ยวนี้เห็ดผึ้งหวานหายากยากเด้พี่น้อง บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ เขาจะบ่ออกแล้วแหมพี่น้อง โอ้ย แมงแล้วพี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งไกลๆ นี่ ป๊าด กอบักใหญ่เลย นั่น เขาแมงแล้วจ้ะ เห็นไหมจ้ะ นั่น นอนจอแล้ว น่ะ หนอนเจาะแล้ว ขาก็จะเป็นสีเหลืองๆ แล้วนะจ๊ะ ถ้าขาขาวจูนพูนนี่ก็แสดงว่า ยังอ่อนๆ ยังเอาได้นะจ๊ะ บ่ได้ซ้ำพี่น้อง ป๊าด กอบักใหญ่เบิ่งเนี่ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นแถวซ้ายหลายอยู่ เป็นทางยาวเลยจ้ะ มื้อวานนี่ไปเก็บเห็ดก็เห็นอยู่จ้ะ เห็ดอันนี้เนาะ แต่ว่าอันมามื้อนี้ก็เห็นอีก เปิดพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ เข้าไปข้างในนี่แม่นบ่จ้ะ แต่บ่เคยเก็บเนาะจ้ะ ก็บ่เก็บนะจ้ะพี่น้อง ถ่านดอกนี้พี่น้อง ป๊าด ป๊าด พุ้นนะ เห็ดถ่าน ดอกใหญ่คัก ขายาวๆ ว้าว ดอกอุบาทว์พะโล้แท้นี่ ดอกนี้สมางามนะ เห็ดผึ้งหัวส้มนะจ๊ะ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง แสดงว่าแถวนี้บ่ทันได้มีคนมาจ้ะ ยังเหลือไว้ให้อยู่นี่จ้ะพี่น้อง ได้อีกดอกแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวาน ถือว่าโชคดีพี่น้องเนี่ย ได้เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ สุดยอด ตุปุพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ตุปุตาฮักเนี่ย เห็ดผึ้งอันหัวส้มจ้า
เอาบรรยากาศป่าเห็ดมาให้พี่น้องเอฟซีชม บรรยากาศป่าเห็ดเมืองนอกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี พู้นลุงจอดก็หาอยู่ฝั่งพู้น อันซอยกันหา แต่ว่าป่านี่บ่ค่อยมีเห็ดเลยจ้ะ บ่ค่อยพ้อแม่จ้าพี่น้อง
พี่น้อง ผลงานหมูป่าเบ้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย หมูป่าดุดไว้ท่า หมูป่าอัน ป่านี่หลายหลายเด้พี่น้อง เคยมาเห็น ในที่สุดก็มาพ้อพี่น้อง ในที่สุดก็มาพ้อ พ้ออยู่แต่ว่าอัน พ้อแต่ดอกเฒ่าๆ ดอกแก่แล้วนะจ๊ะ นี่ นี่ดอกนี่ ตุ่มๆ นี่ ได้มาพ้อเห็ดขอนสนจ้ะพี่น้อง พ้อพุ้นน่ะ ยายไปนำทางพุ้นน่ะ เมื่อกี้เกือบบ่เห็น เก็บเลยบัดนี้ เดินมาตั้งกว้างตั้งไกล โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ ดอกตุ้มๆ
Nimm doch die ganze Gruppe.
โอ้ย สมัยอัน ยายเป็นดอกแท้นี่ <laughs> พี่น้อง สมมติว่าเป็นกอเป็นเงาแต่ไหม โอ้ย นำเก็บทีละดอก โอ้ย ใครก็บ่มีแล้วพี่น้องเนาะ เก็บเทื่อละดอกนะดิพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่ใหญ่ๆ นะพี่น้องเอ้ย อยากเก็บเป็นกอแหละ แต่ว่าเขาเพิ่นออกเทื่อหม่องละกอละดอกสองดอกจ้ะ ปาด กอนี่ กอนี่พี่น้อง สองดอกนี่ ปาด พุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> ขาอวบๆ โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ปาด พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ คันบ่นั่งส่องนี่บ่เห็นนี่จ้ะพี่น้อง เจอหมู่เห็ด เห็ดขอนสน นึกว่ามันสิบ่พ้อแล้วนี่ นึกว่ามันสิพ้อแต่เห็ดขอนสนเฒ่านะจ๊ะ โชคดีมากๆ เลย เห็ดหลายอยู่นะจ๊ะ เออ ทาก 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 ตัดขาออกพี่น้อง ขาวจูดพุ้น
มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเก็บเห็ดนำกัน ป้ายุมาพ้อหมู่เห็ดขอนสนแม่จ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาออกเป็นใหญ่ๆ <laughs> เขาบ่ออกเป็นกอแม่ค่ะพี่น้อง ป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ป้ายุอ่านทุกๆ คอมเมนต์เด้อจ้า ดีใจแฮงพี่น้องเอฟซีเข้ามาให้กำลังใจ ออนซอนเห็ดขอนสนหม่องนี้จ้าพี่น้อง ขาอวบๆ จ้า <laughs> เห็นเห็ดขอนสนหลายอยู่เด้จ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาบานหมดแล้วเนาะจ้า
โชคดีมาพ้อเห็ด โอ้ย เห็ดอันนี้แหมพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่จั่งซั้นนี่บ่ได้เห็ดเลยเด้จ้ะ บ่ซั้นบ่ได้เห็ดเลยนี่ ขาขาว ปาดพี่น้อง งามบ่พี่น้อง <laughs> ออนซอนบ่จ้า ออนซอนนำป้ายุบ่ มึง ว้าว โอ้ย ทาก ทากตัวน้อยๆ นี่หลายหลายเด้พี่น้อง เพราะว่าอากาศชื้นเนาะจ้า เขาชอบออกมานะ
มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็หมานคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง แต่ส่วนมากก็สิได้เห็ดขอนสนเนาะจ้า บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ เจอกันคลิปหน้าจ้า